สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่มีมิใช้เล่น 100 Baby Challenge ค่ะ เป็นการเล่น Challenge แบบไลฟ์เนาะมีลูกให้ถึง100คน เป็น Challenge ที่ผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยค่ะ เล่นมาน่าจะมีแบบ 2 ปีกว่าๆแล้วยังไม่จบเลย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเราอยู่ในพื้นที่ขนาด 50คูณ40 นะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่ใหญ่มากๆ เต็มไปด้วยสถานที่วูฮู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอดูดาว บ่อออนเซ็น เต็นท์เสื่อ หรือว่าบ้านต้นไม้ ถ้าเราสร้างจรวดเสร็จเราก็สามารถไปวูฮู้กันในอวกาศก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านด้านหลังบ้านตรงนี้ค่ะ ที่เราสามารถวูฮู้กันได้ ส่วนหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีโรง ไม่ว่าจะเป็นโรงแนวนอน หรือโรงที่ให้เราสามารถเข้าไปขุดคุ้ยของต่างๆ มีขยะเอยใดเล่า ด้านในบ้านเห็นไกลๆไหมมี photo booth ทุกที่สามารถวูฮู้ได้หมดเลย ถ้าด้านนอกมีที่วูฮู้สุบๆแบบนี้แล้ว ในบ้านก็มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เงิน หรือโซนอบไอน้ำเป็นบ้านที่ครบครันเรื่องการวูฮู้จริง ๆนะคะ ส่วนในห้องนอนแม่เนี่ยก็เป็นที่วูฮู้ธรรมดาธรรมดาค่ะ เตียงนอนหนึ่งเตียง หรือถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้าเนาะ ในห้องน้ำก็สามารถวูฮู้ได้เช่นกันนะคะ ด้านนอกระเบียงฝั่งห้องแม่เนี่ยก็จะมีโซน hot tub ค่ะ ให้มานั่งวูฮู้กันได้อีก และบ้านใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเราอยู่ใน Tiny Home Residential แต่เราใช้แค่ 32 tiles เท่านั้น แปลว่า perk ที่เราจะได้ต่างๆ จากบ้านหลังนี้ก็คือได้แบบเต็มที่ของ Micro Home เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาสร้างกันใหม่ค่ะ เป็นบ้าน 100 Baby เป็น perfect 100 Baby House ในขนาด Micro Home เรามาสร้างไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเราจะวาด shell ลากแบบไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไร Micro Home เลยนะคะ มันจะประกบเป็นห้อง ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปก็ช่างมันไปก่อน คือเราสร้าง shell มาเหมือนเราจะสร้างบ้านหลังนึงแบบปกติเลยใช่ไหมคะ แถบด้านบนเนี่ยเขาจะบอกว่า tile เยอะเกินไปมันเกิน 100 แล้ว มันไม่ใช่บ้านหลังเล็กแล้ว และสำหรับใครที่อยากจะทราบ trick นะคะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เราจะทำให้เหลือ 32 tiles ยังไง ตั้งใจดูช็อตนี้ให้ดีเลย เราจะทุบพื้นห้องที่เราไม่ต้องการทิ้งไปให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโซนเสา ในโซนห้องใหญ่หรืออะไรก็ตามที่เกมมันล็อกมาเป็นห้อง ทุบให้หมดเลย และเราจะเหลือแค่ห้องเดียวค่ะ อย่างกรณีของหมีมีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าห้องเนี้ยมันขนาด 32 เนาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้บ้านหลังใหญ่แต่อยากได้จำนวน tiles เท่าไหร่ก็ต้องค่อยๆคำนวณกันให้ดีนะคะ ว่าจะเอาห้องไหนเป็นหลักทุบพื้นไม่พอนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือต้องทุบผนังด้วยอย่างเช่นตรงนี้ปั้งทุบผนังที่เชื่อมกันเป็นห้อง ให้ทุบออกให้หมด พอทุบปุ๊บห้องเขาก็จะเป็นแสงสว่างแบบนี้คุณผู้ชมเห็น tiles ข้างบนไหมคะ ตอนนี้เหลือ 79 แล้ว ทุบจนหมดจนเหลือแค่เพียงห้องเดียวที่เราจะให้เขากำหนดตัว tiles ขึ้นมานะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้บ้านในขนาด 32 tiles แล้ว มาเก็บงานกันค่ะ ขีดผนังออกมาก่อนเลย เป็นแนวนอนแล้วก็แนวตั้งแบบนี้นะคะ วางไว้เนาะกดที่ผนังเพิ่งขีดนะคะ Copy แล้วเอาไปค่อยๆ อุดรอยตามรูต่างๆ ส่วนห้องใหญ่ๆตรงนี้เราก็จะอุดรอยสุดท้ายลงไปแบบนี้ อันนี้คือวิธีแฮกระบบห้องของเกมนะคะ ถ้าใครที่ดูเรามาตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะคุณผู้ชมจะรู้ได้แล้วว่าหมีมีอ่ะเวลาอัพพวกอพาร์ตเมนต์หรือว่าพวกคอนโดมิเนียมต่างๆ ขึ้นแกลเลอรี่ เราก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกัน เพราะเกมมันจะไม่คิดเป็นห้องค่ะ เนี่ยโซนเนี้ยห้อง living space โซนเนี้ยมันก็จะไม่เป็นห้องนะ มันจะเป็นแค่ผนังติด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 กัน และสำหรับคนที่จะทำเทคนิคแบบนี้ทำใจเรื่องบักแสงไว้ได้เลยนะคะ แสงที่เข้าแล้วก็ปะเลดปะเล่แน่นอน ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ขั้นตอนต่อไปที่ยากก็คือการวางหลังคาค่ะ ให้กดปุ่ม G เนาะเพื่อเปิด grid แล้วก็ปิด grid ไปที่เครื่องมือหลังคา เราอยากจะวางหลังคาหน้าตาแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหลังคาที่อยู่บนชั้น 2 เนี่ยมันไม่มี grid ให้เกาะปุ๊บมันจะหดลงไปอยู่ที่ชั้น 1 แบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะเริ่มวางหลังคา เราจะต้องเอามาแปะไว้ที่ชั้น 2 แบบนี้ แล้วค่อยๆ ปรับขนาดเขา เราคิดว่าเราจะลากยาวไปจนถึงข้างหลังเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ Copy หลังคาตัวเดิม เอามาวางแบบหดไว้ก่อนนะ ไม่งั้นก็คือกว้างเกิน แต่เราอยากได้แค่ความสูงเท่าเดิมค่ะ เอาขึ้นมาให้เขา snap กับโซนที่มันมี grid อยู่ชั้น 2 โซนที่มันเป็นห้อง แล้วต้องค่อยๆใช้ลูกศรนะคะ ปรับเขาให้เขาไปยังหลังคาโซนอื่นๆ ได้หลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นเลือกที่สีหลังคาค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะใช้ตัว base game อันนี้นะ ใครที่คาดหวังจะได้บ้านหลังเดิม เรามาหวังไปพร้อมๆกันนะคะ เราเอาตัวที่ช่วยประหยัดค่าไฟของ Eco Lifestyle มาติดไว้บนหลังคาบ้านด้านหลังตรงนี้ด้วย เก็บขอบหลังคาด้วยสีขาว Wallpaper เราจะใช้เป็น 2 ตัวค่ะ เราจะมี texture ที่เป็นความไม้แนวนอนเรียงตัวกันแบบนี้ สลับกับ texture ที่เป็นปูนปูนสีขาวๆ ประตูด้านหน้าบ้านเราจะใช้บานเลื่อนอันนี้ของ Eco Lifestyle เติมหน้าต่างไปรอบๆบ้าน ต่อไปเราจะเพิ่มลูกเล่นให้ด้านหน้าบ้านค่ะ ตีผนังออกมาแบบนี้ ทาสีเป็นไม้ตัวแนวนอน กดไปที่หลังคาด้านบนนะคะ กด Shift ค้างไว้นะ แล้วดึงหลังคาออกมาให้เสมอกับเสาด้านหน้า เก็บงานด้วยคอลัมน์จาก Get Together นะคะ แปะเป็นขอบๆให้กับไม้ระแนงด้านหน้า และแปะขอบของบ้านทุกมุมเลยนะคะ เพื่อเป็นการเก็บงาน มันก็จะมีบางมุมที่พอเสาลงไปแล้ว มันบักแสงแบบนี้ อย่าไปโทษเกมนะคะ โทษเราที่เล่นกับระบบเนาะเรื่องเครื่องมือ half wall นะคะ เอาขนาดที่ต้องการ เราจะมาตีเป็นกระถางด้านหน้าบ้าน เครื่องมือ half wall เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นห้องนะ ถ้าเกิดเราลากอันนี้ปิดปุ๊บเห็นเส้นเขียวๆที่โผล่ขึ้นมาไหมคะ ให้เราทำแบบเดิมเลยค่ะ ลากเขาอันเดียว กดที่ตัวเขาเอง move เขาเข้าไปแปะไว้ด้านใน อยากจะมีกระถางใส่ต้นไม้ตรงไหน ก็วาดลงไป แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าปิดเป็นห้องเป็นอันขาดให้ Copy แล้ววาง หรือ move แล้ววาง ทาสีอิฐๆให้เขาตัดขอบด้วยสีขาวๆไปค่ะ เลือกพุ่มไม้ที่ปลดล็อกช่วงคริสต์มาสนะคะ เอามาเรียงใส่กระถางต้นไม้ที่เรา DIY ขึ้นมา ต่อไปเราจะแบ่ง section ตามจุดต่างๆนะคะ ด้วยรั้วที่เตี้ยลงมา รั้วที่เตี้ยลงมาตรงนี้ก็ต้องทำเทคนิคเดิมนะ อย่าขีดให้เขาประกบเป็นห้อง แล้วก็จะเอาพื้นกรวดนะคะ มาโรยลงไป ซึ่งบ้านหลังนี้อาจจะไม่เหมือนบ้านที่เราสร้างเป๊ะๆนะ แต่จะพยายามทำให้สวยกว่าเดิมนะคะ เข้าไปที่หมวดหมู่ของพรมนะคะ ภาคเสริม Get Together เนี่ยเขาจะมีพรมตัวนี้ที่จริง ๆ แล้วมันเป็นพื้นหินค่ะ เราจะเริ่มวางจากโซนตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆ เอาเขามาเรียงตัวกันไปเรื่อยๆ เอามาต่อกันให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง วางเป็นแผ่นเดียวบ้างก็ค่อยๆเรียงไปค่ะ เอาลายที่เราอยากได้อยากเป็น เอ๊ะ แล้วทำไมมัน ไม่เหมือนในรูป <laughs> สาบานว่าถ่ายรูปเพื่อที่จะได้มาสร้างให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่าเอ๊ะทำไมสร้างไปสร้างมา แสดงว่าเราขีด shelf ใส่ผิดแน่นอนทุกคนไม่เป็นไรเนาะถือว่าได้ดูคอนเทนต์ใหม่กันอีกแล้วนะ พื้นด้านนอกบ้านที่เหลือนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะจากของ Foreign เอามาลากไปแบบนี้เลย ต่อไปเราจะเอาสถานที่วู้ฮู้ต่างๆ อย่างเช่นออนเซ็น telescope แบบอันใหญ่เบิ้ม เต็นท์สักอัน เสื่อแห่งความรัก บ้านต้นไม้จาก Growing Together ฐานสร้างจรวดตู้เก็บเงิน โรงศพ1โรงศพ2ห้องแม่บ้าน ที่ซาวน่า hot tub สักอันโซนบริเวณโรยกรวดเนี่ยเราก็จะเอาพวกผักที่เป็นตระกูลน้องบองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอามาลงไปแบบนี้เลยเพื่อที่จะได้มีความชุ่มชื่นกระจิตกระใจขึ้นมา ฝั่งโซนออนเซ็นนะคะ เราก็จะจัดเป็นส่วนที่มันดูร่มรื่นดูชุ่มชื่น ดูไม่ได้แห้งเหือดเหมือนรอบๆบ้าน แล้วก็เติมพุ่มวูฮูเข้าไปตรงนี้ให้อีกหนึ่งพุ่ม คือเทคนิคหลักๆในการสร้างนะคะ วางของให้ได้ layout จัดวาง layout อะไรให้เสร็จ เอาของลงแล้วค่อยๆตกแต่งของรอบๆ อย่างเช่น บริเวณเสื่อตรงเนี้ยเราก็อยากจะเอาหัวใจตัวนี้ น้องจะเป็นเหมือนของที่แบบปักพื้น มาจาก My Wedding Story นะจ๊ะ ก็คือน่ารักมาก เอามาวางไว้รอบๆเสื่อค่ะ My Wedding Story เขายังมีไฟกลมๆตัวนี้อยู่ค่ะคุณผู้ชม เราสามารถเอามาย่อ แล้วก็วางไว้ ลูกเล็กลูก ลูกใหญ่ลูก หรือจะลูกเล็กแล้ว ลูกเล็กอีก เปลี่ยนสีไฟนะคะ ให้เป็นสีชมพูกับขาวสลับกัน โซนต่อไปที่จะทำนะคะ ก็คือโซนบริเวณตรงนี้ที่พื้นมันมีลายแตกต่างกับพื้นด้านนอก เลือกโซฟาตัวนี้ค่ะ Outdoor Conversational นะคะ จาก Get Together เราอยากจะให้โซนนี้เป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจด้านนอกบ้าน เอาโซฟาวางลงไปก่อนเลย 2 ฝั่งโต๊ะ Coffee Table เนี่ยเราจะใช้ตัวนี้นะคะของ City Living นะใน gameplay เขาจะมีไฟพวยพุ่งออกมาด้วย ในบ้าน gameplay ที่เราเล่นบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยโล่งๆ เราจะเป็นโซนตากเพชรค่ะ แต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้ว การตากเพชรตรงนี้ทำให้เล่น gameplay ลำบากมาก เพราะฉะนั้นหมีมีจะเปลี่ยนโซนนี้ให้เป็นโซนชงบาร์น้ำหวานก็แล้วกัน เอามาแปะไว้แบบนี้เลย อาจจะต้องยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเหมือนเป็นโซน built-in เนาะจิมน่าจะใช้การได้นะ ถ้าดูจากตาแล้วเนี่ย เรามา DIY ศาลาตรงนี้ให้มันสวยสดงดงามกันนะคะ My Wedding Story เลยค่ะ เขาจะมีตัวนี้ Enchanting Pergola เอาเขามาวางโป๊ะลงไปแบบนี้ Pergola อีกตัวหนึ่งค่ะ เอามาผสมโรงกัน Fairy Tale Pergola เลือกสีไม้อ่อนๆ ดอกขาวๆ อย่างนี้ หมุนให้เขาเฉียงลงไปทางซ้าย กด Shift ค้างไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เบิ้ลตัวเอง หมุนอีกข้างหนึ่งค่ะ และให้เขาเฉียงมาทางขวา เราก็จะได้ซุ้ม DIY ซุ้มดอกไม้ ที่เหมือนเลื้อยอยู่บนคานไม้ต่างๆ และที่สำคัญไม่ปุบปิบด้วยนะจ๊ะพี่สาว ต่อไปด้านหลังบ้านเนี่ยเราจะทำเป็นโซนเจียเพชรค่ะ Filter Pack Crystal Creation ไปได้เลยนะคะ แล้วค่อยๆจัดเรียงทุกอย่าง ไม่เหมือนบ้านที่เราเล่นแน่นอน รับรองได้คอนเทนต์ใหม่แน่นอน ข้างๆกันตรงนี้เราจะทำเป็นโซนตากคริสตัลนะคะ หาโต๊ะอะไรมาวาง แล้วก็เอาแท่นชาร์จคริสตัลมาละเลงไว้บนนี้ โยกมาทำโซนห้องเก็บเงินกันค่ะ เราจะใช้พื้นตัวนี้เลยสีดำทองเพิ่มความ luxu ลักใจจาก Modern Lux Kit ผนังก็ใช้จาก Modern Lux Kit เหมือนกันค่ะดำทอง อย่าเผลอกด shift นะคะ ไม่งั้นจะเป็นแบบหมีมีนะคะ การที่เราจะทาผนังแค่ ด้านเดียวแบบนี้กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ปาดแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นห้องอะทุกคนก็อาจจะแต่งบ้านลำบากหน่อยค่อยๆ ทาไปทีละผนังก็ได้ค่ะ ไฟก็ต้อง Modern Lux Kit ค่ะ สีทองทองๆก่อนเข้าไปเจอตู้เซฟเราก็ต้องมีประตูสแกนหน้านะคะ ตู้เซฟตัวเนี้ยมาจาก Get Famous นะเผื่อใครอยากจะเล่น ด้านหน้าตู้เซฟก็คือพื้นที่เหลือเยอะแยะ แล้วก็ไม่ส่วนตัวเลยค่ะ เรามา DIY กันค่ะ เราจะเอาเสาตัวนี้ของ Get Together เนาะเอามาค้ำยันสายตาไว้ก่อน อาจจะใส่ไปทุกอันเลยหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูรูปก่อน <laughs> ใช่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 ใส่ไปเป็น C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  แบบนี้เลยค่ะ Filter Pack Eco Lifestyle ในโหมดตกแต่งต้นไม้นะคะ เขาจะมีต้นไม้ที่เหมือนถูกขึงอยู่กับลวดอันนี้ แล้วก็เอาเขามาวางกด Shift เนอะแล้วก็ค่อยๆ กด Control 9 ขึ้นไปให้มันอยู่ด้านบนทำฝั่งติดตู้เซฟแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้มันสมานฉันท์กันแบบนี้ไปเลย เปลี่ยนภาคเสริมค่ะ มา High School Years กัน เขาจะมีไฟที่เป็นมุ้งแบบนี้ เราก็จะเอามายัดไส้เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ 4 อันแบบนี้ เอ๊ะแต่ทำไมดูในรูปมันเป็น 3 นะเราว่าเราต้องขีด shelf ผิดสักอันหนึ่งนี่แหละทุกคน ยังไม่พอนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันก็ขึงแบบนี้ด้วย พอเรามุดลงไปดูข้างล่างเนี่ยมันก็จะได้เหมือนอยู่ใต้ผ้าห้อยระย้าอะไรแบบนี้ เอาตู้ปลาจากภาคเสริม Dine Out นะคะ เอามาแปะลงไปตรงนี้เพื่อเพิ่มการตกแต่ง แล้วก็ใส่ต้นไม้เพิ่มลงไปเพิ่มความสดชื่นเนาะ ใน gameplay เราอะค่ะ ด้านหลังตรงเนี้ยเราจะเป็นที่เก็บรูปภาพบรรดาสามีแล้วก็ลูกๆของเราใช่ไหมแต่ว่าหลังที่เราจะอัพขึ้นแกวเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะ DIY เป็นการทำสวนก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้น layout ด้านหลังตรงนี้อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ทางด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ เราก็อยากจะเพิ่มความทึบไว้ตรงนี้หน้าคลิปใช่ไหมอาจจะปิดไว้ไม่ให้เห็น Copy เสาเนาะเอามาประกบไว้แบบนี้ แล้วก็อาจจะเติมไปหนึ่งอันตรงนี้หรือเปล่า ทาสีผนัง Perfect Patio เขาจะมีต้นไม้ตัวนี้ค่ะ มัน2 tiles พอดีเลย ก็คิดว่าเอามาแปะไว้ตรงนี้ก็น่ารักดีนะ ตกแต่งโซนด้านหลังบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีเปลี่ยน layout ไปจากในไลฟ์บ้างนะ เพราะว่าไอเดียมันแล่นนะคะทุกคนอยากจะแต่งบ้านอีกแล้ว เราจะมีโซนนั่งกินข้าวนอกบ้าน นั่งทำการบ้าน ฟังเพลง เต้นรำทำพิซซ่าทำวอฟเฟิลหรือว่าจะ grill อะไรก็ได้ ฝั่งด้านนี้ในบ้าน 100 Baby เนี่ยควรมีเลยนะคะ ก็คือการปลูกต้นไม้ เพราะว่ามันจะเป็น passive income ที่คุณแม่ของเราจะมีในทุกๆวัน เราก็ได้แถมโต๊ะจัดดอกไม้ไปให้ด้วยนะหนึ่งโต๊ะหันหน้ากลับมาฝั่งตรงข้ามนะคะ เติมผนังผักผลไม้เข้าไปเต็มๆเลยติดไฟยาวๆนี้จากของ Spa Day นะ มีโซนเพิ่ม logic skill ให้ลูกๆ เพิ่ม photo booth นะคะ เติมน้ำตกเข้าไปบริเวณด้านนี้มันจะได้มีความ lively ขึ้นมาบ้าง ส่วนห้องสปาเนี่ยก็ไว้สำหรับคุณแม่นะคะ ไม่ได้สำหรับการ relax แต่อย่างใดนะคะสำหรับคุณแม่ให้มาวูฮูในนี้ ด้านหลังบ้านพอเดินออกไปปุ๊บก็จะมีพื้นหินที่เป็นเทคนิคเดียวกับด้านหน้าบ้านเลยค่ะ เอามาปูเพื่อที่จะเป็นทางเดิน ให้คุณแม่เข้ามาในโรงมีโรงไม่ได้ไว้จะฝังใครนะคะ ไว้สำหรับการวูฮูค่ะ ทั้งสองโรงด้านหลัง แล้วก็มีทางเดินที่จะเดินไปถึงขยะ ส่วนบริเวณเหลือๆตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงต้นไม้กันเนาะโซนหน้าบ้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นโซน balcony ย่อยๆ เป็นเหมือนระเบียงออกมาจากห้องนอนแม่เรา เราจะต้องแบ่งพื้นที่ให้มันชัดเจนกว่านี้ค่ะ ได้บริเวณพื้นมาแบ่งพื้นที่แล้วเราก็จะเอารั้วตัวนี้นะคะของ Growing Together เอามาตี กั้นเป็นพื้นที่ว่าเออ นี่คือระเบียงของคุณแม่นะ เด็กๆไม่เข้านะจ๊ะ Filter Pack City Living เลยค่ะ เขาจะมีระแนงไม้สีขาวๆตัวนี้อยู่นะคะ ซึ่งมันจะไม่ snap กับผนังเนอะมันจะไม่ไปติดกันโดยพละการอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำให้เขากั้นขึ้นมาจนถึงหลังคาด้านบนเลยค่ะ อาจจะซ้อนตัวกันนิดหน่อย แต่เท่าที่เราทำในเล่น gameplay เนี่ย เขาไม่กินปุบปิบนะคะอ่ะเราซ่อนเขามาถึงตรงนี้ใช่ปะหลังคามันสั้นไป ก็กด shift ที่หลังคาค่ะ หาลูกศรที่ไม่มีก้านนะกด shift แล้วก็ลากออกมาแบบนี้ Get Together เขาจะมีตัวที่เป็น awning กระจกแบบนี้ค่ะ ให้เราเอามาขยายนะ แล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ มีอันเดียวไม่พอนะคะ ขยายอีกอันนึง แต่ว่าอย่าเอาไปใกล้ผนังนะ กด Ctrl 9 ขึ้นมาเรื่อยๆ ให้เขาใกล้ๆกัน ถ้าเรามั่นใจว่าอยู่ในบริเวณที่เราต้องการก็วางลงไป ยังไม่พอค่ะ ไปหาเสาสวยๆ สักตัวหนึ่งอุ้ยเสา base game ปะล่ะน่ารักอ่ะ เอามาจุ๊บไว้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าม่านของ High School Years นะคะ เทคนิคเดิมเลยค่ะ เอามาขึงไว้แบบนี้ เพราะว่ามันน่ารักมาก ต่อไปเราจะสร้างห้องใกล้ๆกับโซนบริเวณนี้ 1 ห้องนะคะ เพื่อที่จะเอา grid ด้านบนอันเนี้ยมาเกาะ เราจะทำการเลือกรั้ว base game สีขาว แล้วเราก็จะตีไปแบบนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้ ถ้าเราตีปิดแบบนี้ปุ๊บ มันจะมีพื้นออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ให้เราวาดไปก่อนนะ วาดโซนรั้วที่ทุกคนอยากได้ เราอยากทำเป็นระแนงไม้เฉียงๆ จับห้องนี้ลบทิ้งค่ะ เลือกเครื่องมือค้อนด้านบนนะคะ แล้วค่อยๆทำการลบพื้นทิ้งให้หมด ไปที่โหมดพุ่มไม้ แล้วหาพุ่มไม้มาบรรเลงไปบนนี้เลย พุ่มแปะพุ่มห้อยโบกลงไปให้เต็มที่แบบใจฝันค่ะ ด้านข้างๆ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าไอตัว awning อ่ะมันเฉียงๆใช่ปะเราก็อาจจะตีรั้ว base game นะคะ ดันเข้าไปให้สุดทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะ แล้วมาเลือกที่เครื่องมือ trim ค่ะ หา trim สีขาวๆตัวไหนก็ได้มาเก็บงานนะคะ ค่อยๆเก็บไปทีละฝั่ง เอารั้วระแนงมาเติมไว้ฝั่งคันนี้ ต่อไปเราจะเลือกผ้าม่านของ My Wedding Story นะคะ เอามายัดเข้าไปใต้ trim แบบนี้เลย หาเสื่อวู้ฮู้สักอันมาเติมไปบริเวณนี้ เติมบาร์น้ำหวาน ต้นไม้ โคมไฟ ใส่สีพื้นใส่พรมเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ โซน balcony ด้านหน้าห้องแม่ก็เสร็จแล้ว ตู้ไปรษณีย์เอาไว้ด้านหน้าบ้านฝั่งคันนี้มาลงต้นไม้ใหญ่กันนะคะ ต้นแรกเนี่ยอาจจะไม่สูงมาก อาจจะเป็นต้นเตี้ยๆ ฝั่งข้างนี้ให้คุณแม่เขาได้บดบังสายตาประชาชนนิดนึง เปิด Debug High School Years ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ใหญ่ๆต่างๆเนี่ยมันกลมกลืนกับ environment อยากจะใส่ต้นไหนไว้ต้นไหน ก็จัดการได้เลยค่ะ ตรงไหนที่มันมีบริเวณเหลือเยอะๆ ก็ใส่ต้นใหญ่ๆ ไปก่อน ลงพุ่มไม้ ดอกไม้พ่น terrain รอบๆบ้าน exterior ของเราก็เสร็จนะคะมิมีเติมไฟที่มันสาดแสงจากเบื้องล่างสู่เบื้องบนเข้าไปด้านหน้าบ้านด้วยจะได้ไม่เกะกะหูเกะกะตาด้านบนเนาะ terrain ที่เราใช้ก็จะมีทั้ง terrain ดอกไม้ terrain ที่เป็นฝุ่นดินๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพื้นหินที่มีความแตกต่างกันนะคะ มันจะได้ให้ feeling ว่าแบบเอ้ยเดินมาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วนะ และนี่ก็คือรอบๆบ้านของ 100 Baby ที่อยู่ใน tier Micro Home ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ Move เข้าไปทำด้านในบ้านกัน ขอเริ่มจากการทำห้องเด็กน้อยก่อนเลยละกันเพราะว่า 100 Baby Challenge นะคะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือห้องเด็กอ่อนเนี่ยแหละ Filter Pack Storybook Nursery Kit เขาจะมี wallpaper น่ารักน่ารักแบบนี้ ปาดไปทั้งห้องเลยจ้ะพี่สาว Playmat ไว้วางเด็กน้อยนะคะ หยิบมาก่อนเลย 2 อัน แล้วก็พรมที่จะทำให้ห้องมันดูมาตุมาติ เราก็จะเอาออกมา 2 อันอยากซ่อนไว้ใต้ playmat อีกที ใน gameplay ที่เรา plan ไว้นะคะ ก็คือในรู 2 รูเนี้ยมิมี่จะเอาพวก gemstone ที่ขัดจาก plumbite เอามาใส่ แต่ทีนี้ลุงโหลกที่เราขัดมาค่ะ เขามา buff เด็กๆไม่ถึงเนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นตู้หนังสือใส่ไป 2 ข้างทาง แล้วก็ขยับ playmat มาไว้ด้านหน้าประตูแบบนี้ ขยับที่ออกมาแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านในตรงเนี้ยเราอยากจะเอาของตกแต่งภาคนี้มาใส่มาก มันน่ารักมากดูดิ ตู้เด็กน้อยอ่ะแล้วก็มีชุดเด็กน้อยห้อยๆ รูปเด็กเอยใดเล่าตุ๊กตาก็น่ารักกระเป๋าแพมเพิร์สยังน่ารักเลยจ้ะ สิ่งที่จะโกงค่า movement ของเด็กๆนะคะ ก็คือสไลเดอร์ตัวนี้ ลายปลาวาฬมาจากของ Growing Together นะคะ เราจำไม่ได้แล้วว่ามันจะต้องเป็น pre order หรือเปล่า อันนี้ถ้าต้อง pre ก็ใคร pre ก็มีใช้นะคะ ใครไม่ pre ก็ไม่มีใช้นะคะ พี่สาว โซนกลางห้องที่เหลืออยู่ ให้เราหาโต๊ะเล็กๆ สักอันหนึ่งมาวางไว้แบบนี้ คุณแม่ท่านไหนคัด gemstone ก็เอามาวางไว้นะคะ เดี๋ยวมีมีจะวางน้องหมูเด้ง <laughs> อย่ามาจับหนูนะ เอาไปให้เป็นเพื่อนๆเด็กๆก่อนอ่ะมาตกแต่งห้องนี้กันให้เสร็จค่ะ shelf วางของต้องมี กล่องใส่ของเล่นน่ารักน่ารักสุดมากุงมากิงต้องมา เติมไฟรูปดวงดาวใส่บลาฟี่ ไฟสุ่ม กล่องของเล่นนู่นนี่นั่นมีบลาฟี่ 2 ตัวนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเราได้ลูกแฝดเนี่ย น้องจะได้ฝึก skill พูดได้ด้วยเต็นท์ Fantastical Play Tent ที่มากับ Dream Home Decorator ตัวนี้ จะทำให้ skill Imagination ของลูกๆหลานๆท่านเธอ ขึ้นแบบปรูดปราดปรูดปรีดวางไว้หน้าห้องเด็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมโคมไฟเข้าไป ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามว่า เอ้ย แล้วถ้าลุงโหลกที่ทำมาจาก plumbite เขาเลี้ยงเด็กๆในห้องนี้ แล้วถ้าเด็กๆออกมาเล่นตรงนี้ล่ะ เด็กๆเขาจะสลบไหม เพราะว่าขีดค่าความต้องการเขาก็ลดลง อย่าลืมนะคะว่าเราอยู่ใน Micro Home เพราะฉะนั้นกระพริบตาเดียวเท่านั้นเลเวล3เลยจ้ะ เติมเปียโนสีสันสนุกสนุกๆไว้ฟังคะนี้ แต่ถ้าเรายังไม่มี plumbite เราควรจะต้องมีตู้แช่อาหารตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตู้ที่สามารถเอาอาหารที่เราทำแล้ว เอามายัดใส่ในนี้ได้เลย แล้วมันจะแช่ให้อาหารเสียช้าลง ที่สำคัญคือเด็ก toddler จะเดินมาหยิบเองได้ถ้าเขาหิว เพราะถ้าอาหารอยู่ในตู้เย็นเขาไม่สามารถเดินมาหยิบเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นตู้เนี้ยแล้วก็มีประโยชน์กับ gameplay มากๆ ต่อไปโต๊ะบัฟเฟ่ตัวนี้ค่ะ มีประโยชน์อีกแล้วกับ gameplay 100 Baby เพราะการที่เรามีโต๊ะบัฟเฟ่ตัวนี้เสีย 250 อาหารขึ้นมาพรึบโดยที่เราไม่เสียเวลาทำเลยคุณแม่ หากคุณแม่หลาย ๆ ท่านเลี้ยงลูกไม่ทันจริง ๆ มา spawn อาหารนะคะ 250 เหรียญแล้วลากอาหารเข้าตู้นี้ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยจ้า ตกแต่งโซน hallway บริเวณนี้เสร็จหน้าตาออกมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ไฟเติมเครื่องตกแต่งผนังทั้งหลายทั้งแหล่หยุ่มๆลงไป ของอะไรมาตุมาติยัดลงไปให้หมด ฝั่งหน้าทางออกไปหลังบ้านนะคะเราก็จะเติม vacuum หรือว่าเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติมากับภาคเสริม Cats and Dog นะคะ แล้วก็จะมี tripod ที่มากับ Moschino แล้วก็กล้องตัวนี้เราใช้กล้องจาก Comfy Gamer ซึ่งใครจะมีบ้านหลังนี้ได้ก็อาจจะต้องมีภาคเสริมเยอะนิดนึงนะมิมิสร้างมาเพื่อ gameplay ของเราจริงๆอะค่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะตอนนั้นที่เราสร้างบ้านหลังเนี้ยเราใช้เก้าอี้ตัวนี้ค่ะจากของ Cozy Kitsch แต่ว่ามันมี kit ใหม่ๆออกมาเยอะเลย <laughs> อย่างแบบล่าสุดก็มี Refined Living อะที่มันจ้างมาเพื่อ Living Room โดยเฉพาะเลยอะแล้วมันน่ารักมากอะคุณพี่ หุยแต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยครอบครัวเท่า Cozy Kitsch เลยเนาะอุ้ยสุดท้ายต้องกลับมาใช้ของ Cozy Kitsch ค่ะ เราว่ามันดูแบบว่า Family แฟมใจมากกว่า เป็น kit ที่ดูครอบครัวสุขสันต์ดี ก็อาจจะเลือกใช้เขาไปเลยก็ได้อะเนี่ยแปลว่าภาคเสริมใหม่ แต่ถ้ามันไม่เข้ากับบ้านเราที่แบบว่า feeling บ้านเรามันใช่ มันก็จะใช้ด้วยกันไม่ได้ นี่มันอะไรมันทิ่มออกมาคะเนี่ยขยับเข้าไปหน่อยค่ะ พรมเราจะใช้ของ Dream Home Decorator ตัวนี้ก็น่ารักนะทุกคน มันเป็นพรมที่ดูมีสีสันหลากหลายมากมาย อู้น่ารักจังเลย แต่สีสันมันจะเยอะไปไหมคะ แล้วมันเป็นพรมที่เราขยายเขาขึ้นด้วย มันจะมีสีออก โอ้ อันนี้ก็น่ารักว่า เอาเลย แล้วก็ต้องทีวีในเฟรมรูปภาพค่ะ อาจจะใช้ตัวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้มาจาก Modern Lux Kit นะคะ มาเป็นทีวีในรูปภาพที่รูปดูดีดูสวย ตกแต่งโซนห้องรับแขกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาของตกแต่งมาเพิ่มเข้าไปนะคะ เติม shelf ไว้บนทีวีเนอะแล้วก็มารายเรียงของตกแต่งต่างๆ น่ารักมากเอาต้นไม้มาลงฝั่งคันนี้ หลังโซฟาค่ะ เติมโต๊ะสูงเหมือนเป็น foyer เล็ก ๆ เข้าบ้านเนอะเดินเข้ามาก็วางของเก็บของมี coat rack อยู่ด้านหน้าประตูแบบนี้เลย โซนใกล้ๆกันเราจะเนรมิตออกมาให้เป็นห้องครัวค่ะ หา upper cabinet ก่อนเลยนะคะ จะใช้ของ Home Chef ดีไหมนะหรือจะใช้ของ Base Game ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ก็น่าสนใจนะคะ เรียกได้ว่าเหือของใหม่นั่นเอง เราก็จะเอาเคาน์เตอร์เนี่ยมาค่อยๆ เรียงตัวกันเข้าไปแบบนี้ คือเรารู้อยู่แล้วนะว่าเราจะวางอะไรตรงไหนยังไง เราก็เลยเลือกถูก piece แบบนี้เลยนะคะ แต่ตู้เย็นมันจะ move on จาก Home Chef Puzzle มันไม่ได้อะมันต้อง Home Chef Puzzle เท่านั้น โอ้โห built in กันแบบพอดีมาก มันเป็นตู้เย็นที่พอดีกับ upper cabinet มาก เพราะฉะนั้นมันจะดีดีแบบดีมาก แต่มันก็ต้อง Home Chef Puzzle ค่ะ เพราะมันทำไมคะ ดีมาก อ่างล้างจานยังใช่อ่ะ ยังดีเลยอ่ะ มีที่ตากของด้วยอ่ะ ขยะทำเงินสักอัน โต๊ะทานข้าวเพื่อที่มันจะได้เข้าเซตกันกับโซน living space นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้จากของ Cozy Kitsch เหมือนเดิม และเก้าอี้ของ Cozy Kitsch ก็คือดีมาก มีจะใช้2สีสลับกันไปแบบนี้ แต่พอใส่สีเขียวเหลืองฟ้าเข้าไป เข้ากับพรมเป๊ะๆเลยค่ะทุกคน แล้วมันจะไม่ใส่ได้เหรอคะคุณพี่โอ้โหเอาแบบนี้แล้วกันนะ น่ารักอะน่ารักเฉย เอาเปลี่ยนธีมบ้านเฉย <laughs> สร้างบ้าน The Sims 4มันสนุกจริงนะทุกคน มันแบบไปเรื่อยอะไปเรื่อยไปเปื่อยของแท้ปล่อยจินตนาการเพลิดเพลินไปเรื่อยไปเปื่อยตามประสาหมีมีก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะโซน living space ประตูที่ติดอยู่กับห้องครัวตรงนี้ก็จะนำพาเราไปสู่ห้องอุ่นแม่ หัวเตียงห้องอุ่นแม่นะคะ ก็จะใส่เป็นลายดอกสีชมพูแบบนี้ก็แล้วกันโซนที่เหลือก็ใส่วอลเปเปอร์เรียบๆนะคะ ลายดอกกับสีเรียบอันนี้มากับ Love Struck นะเตียงแห่งความรัก เพราะเราต้องผลิตลูกกันใช่ไหมจ๊ะโต๊ะข้างเตียงก็จาก Love Struck นะจ๊ะภาคเสริมนี้น่ารักกรุบออตโตแมนสีชมพูไว้ปลายเตียง พรมนุ่มฟูสีครีมครีมสักอันหนึ่งของ Love กระตักหมดเลยนะจ๊ะพี่จา ตู้เสื้อผ้าสำหรับปูฮูเนี่ยมันจะมาจาก Get Together ละหนึ่งเลือกบานประตูที่คิดว่าเข้ากับห้องสีขาวแล้วกันเนาะแปะลงไป แม่มีโต๊ะคอมใหม่แล้วจ้ะจาก Comfy Gamer แต่คอมพิวเตอร์ที่เราชอบนะ ก็จาก High School Years อยู่ดีค่ะ มาดูไฮเทคแต่เก้าอี้มันต้อง Comfy Gamer จริง มันดูสบาย ตู้หนังสือที่ดึงสติกลับมาก่อนว่า เอ้ยเราเป็นผู้ใหญ่นะ อาจจะต้องใช้สีที่มันดูแบบว่า nude nude อะไรแบบเนี้ยน่าจะเข้ากันกับห้องคุณแม่หรือว่าสีชมพูไปเลยดีคะมาขนาดนี้เราก็ชมพูไปเลยแล้วกันค่ะ และห้องอุ่นแม่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เอาของกระจุงกระจิงกระจุงกระจังเนี่ยมายัดเข้าไปตามรูต่างๆเนาะปลายเตียงมีเติม fireplace เข้าไปให้เขาค่ะ เพื่ออยากจะผิงไฟกับคนรัก แต่งตัว costume อะไรกันนิดหน่อย แล้วก็ I was born again I was born again <laughs> ห้องน้ำ ensuite เราจะใช้กระเบื้องใหม่ตัวนี้นะคะ จากของ base game นะตัวใหม่เด้อเอามาผสมกับก้อนกรวดค่ะ แล้วก็ wallpaper เนี่ยอยากจะใช้ของภาคหลักที่มันเพิ่งอัพสวอชเข้ามาใหม่ คนเหอของใหม่ค่ะทุกคน เออกระตุกเข้าไปเกม save กันบ่อยๆนะคะ กันเกมเด้งค่ะ เคาน์เตอร์ที่จะแบบตะโกนความรักชู้รักใจ Life and Death เลยจ้ะ เอามาวางลงไปแบบนี้ก๊อกน้ำแบบ his and her กระจกใช้ Spa Day ยาวๆแบบนี้นะคะ วางหนึ่งตัวกด shift เพื่อที่จะเบิ้ลออกมาแล้วก็ Control 9 ให้เขามาประกบกันเป็นกระจกไซส์เป้งแบบนี้ เชิงเทียนหรูๆจาก Life and Death ข้างๆกระจกถาดวางช่อดอกไม้แห้งที่มันหรูเหลือเกินแม่เอ้ย ขวดอะไรต่างๆของ Life and Death เอามาลงไปตกแต่งเลยค่ะ สวยมาก แค่ต้นไม้กับขวดพวกนี้ก็ทำให้ห้องน้ำเราสวยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วอะค่ะ ไปที่โหมดพรมนะคะ เลือกพรมจาก Spa Day เอาเป็นสีอ่อนๆเนาะแปะลงไปเพื่อที่จะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้ง ตู้อาบน้ำเราจะใช้จากของ Growing Together นะคะซ่อน tiles เข้าไปแบบนี้โถชิงช่องเราใช้จากของ Season ค่ะ เป็นโถชิงช่องที่แพงมากนะ อัน 1,900 ตกแต่งห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะ เรียบๆง่ายๆสีขาวๆ ไฟตัวนี้ของ base game นะคะ เอามาต่อกันได้เป็น 3 ดวงแบบนี้น่ารักมาก มีตู้อาบน้ำไว้วูฮูเอ้ย ไว้อาบน้ำตั้งใจพูดผิดกับฟังก็รู้ มีเนียนไปเรียนมาใหม่ ห้องน้ำรวมMHEEMEEก็มาสร้างไว้แล้วนะคะ ในห้องน้ำรวมเนี่ยจะขนาดใหญ่มากๆเลย อย่างที่เหมือนกับห้องแม่ก็คือโซนล้างหน้าแปรงฟันเนาะที่แตกต่างไปก็คือจะเป็นโซนยืนอาบน้ำแบบนี้ค่ะ ซึ่งซิมถ้าสมมติเขาอาบน้ำอยู่เป็นตู้อาบน้ำแบบนี้เขาจะไม่อายนะ ถ้ามีซิมตัวอื่นเดินผ่านเข้ามา ในส่วนชักโครกก็เหมือนกันค่ะชักโครกตัวนี้จากของ High School Years นะ ถ้าเด็กคนนึงเขาเข้าอยู่แล้วอีกคนเดินเข้าห้องน้ำมา มันจะเป็นประตูปิดแยกอะไรอย่างเงี้ยซิมเขาก็จะไม่เกิดอาการอับอายขายขี้หน้าซึ่งกันและกันนะคะ เหลือห้องสุดท้ายของบ้านแล้วค่ะ นั่นก็คือห้องของเด็กโต วอลเปเปอร์ห้องเด็กโตเราจะใช้เป็นของ Storybook Nursery นะคะ แต่เปลี่ยนมาเป็นสีเขียว มันน่ารักอะ่ะ มันเหมาะที่จะอยู่ในห้องเด็กๆมากเลย ส่วนฝั่งอื่นเนี่ยเราจะเติมความที่มันมี paneling ไม้อยู่ด้านล่างเนอะให้มันดู cozy โคใจขึ้นมา รับรองได้เลยค่ะว่าไม่เหมือนบ้านหลังที่เคยสร้างไปแน่นอน เตียง2ชั้นเราจะใช้จากของ Dream Home Decorator นะคะ ตัวหนึ่งสีเหลือง ตัวหนึ่งสีชมพูชมพูแบบนี้ ส่วนเตียงเดี่ยวข้างล่างก็แล้วแต่สนุกเลยค่ะ อาจจะใช้เป็นสีม่วงตัวนี้ของ High School Years กับสีเขียวแบบนี้ของ High School Years ก็น่ารักดีกระเถิบมากลางห้องนะคะ ปูพรมจาก Cozy Kid เลือกโต๊ะให้เด็กๆทำการบ้านกันก็จะเลือกโต๊ะตัวนี้จากของ Growing Together หาเก้าอี้ขนๆตัวนี้เลยของ High School Years แต่เราจะเลือกใช้สีที่มันน่ารักมาตือมาตีชมพูละเขียวละเหลืองละ แล้วก็ฟ้าอะไรแบบนี้ ตู้หนังสือจาก Growing Together ค่ะ เขาจะมีอะไรที่แบบมันน่ารักเนี่ย มันมีสามเหลี่ยม โอ สี่เหลี่ยม แล้วก็มีปิดมุมแบบนี้ก็เป็นห้องแห่งการเรียนรู้ของเด็กๆไป ไม่กลาง <laughs> เอาตู้หนึ่งออกเนาะแล้วก็เลื่อนตู้พวกนี้ให้มาตรงกลาง แล้วเดี๋ยวโซนอื่นแล้วก็ตกแต่งอย่างอื่นละกันเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะอยู่กันไม่ได้ถ้าไม่มีตู้เสื้อผ้า มีเป็นตู้สีชมพูเข้ามุมตรงนี้ มีเป็นราวผึ่งสีฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะแขวนผ้าให้เด็กๆ กระจกแต่งตัวของ High School Year สิคะ ตู้เสื้อผ้านี้ออกไปได้ไหม ไม่ค่อยเข้าพวกเลย เออเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวอะไรตู้ <laughs> ตกแต่งห้องเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราเอาโต๊ะไว้งาน art อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เด็กมาเพิ่มความคิดสร้างสรรค์กันจำนวน 3 โต๊ะด้วยกันเลย แล้วก็เอาม่านมาขึงนะคะ เอาของตกแต่งระเกะระกะตามพื้นให้ดูเหมือนแบบว่าเอ้ยเด็ก ๆเขาใช้ชีวิตอยู่กันจริงๆตู้เสื้อผ้าเปลี่ยนได้ไหมไม่รู้ แต่เอาสวยไว้ก่อน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ไปขยับกันนะคะ มีบ้านตุ๊กตาด้านหลังตรงนี้ มีตู้หนังสือเอาของกุ้งกิ้งมากุ้งมากิ้งแผ่นเกมหนังสือเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยมาตกแต่งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้าน 100 Baby Challenge ใหญ่ขนาดนี้แต่ได้ perk ของ Micro Home สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ขอมา play test ในจุดเสี่ยงต่างๆ สักหน่อยนะคะ อย่างเช่นพุ่มตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะใช้การได้หรือเปล่านะ มีเดินเข้ามาฉี่ได้เรียบร้อย จุดไฟในสวนก็จุดได้ค่ะ ดีมากที่ไม่ไหม้แขน เพราะว่าคนทักเยอะมากว่าคุณมีคะไฟไหม้แขนตลอด บ้านต้นไม้ก็ไปสร้างกันเองนะคะจรวดก็ไปสร้างต่อกันเองนะคะทำได้เด้อปิ้งกล้วยหลังบ้าน อย่าไหม้ก็พอบ้านใหญ่ซะด้วยคุณหมีมีอุ้ยล้างจานได้อุ้ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศบ้านดีพอกลางคืนแล้วมันก็สวยนะ วิ่งไปไหนคะคุณมีไป play test คอมพิวเตอร์หรอ โอ้นั่งเล่นได้สบายมากขอบคุณค่ะคุณมีจุดที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลตลอดชาตินะ ก็คือห้องครัวค่ะ มาทำอะไรกินสักอย่างหนึ่งมา เดินมาหั่นฉับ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 ได้ทำกับข้าวกินได้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงอะไรเลย เออเอามานั่งนะแล้วลองดูทีวีได้ไหมคะเปิดทีวีได้ดูได้ค่ะสบายๆเลย คิดว่าไม่น่ามีจุดเสี่ยงแล้วมั้งไหนลองมา relax เตียงเด็กๆซิว่าจะได้หรือเปล่าอาเตียงล่างอันนั้นได้ใช่ปะเตียงล่างอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เตียงข้างบนก็ขึ้นได้นะคะใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยตู้เสื้อผ้าไม่ได้สำคัญอะไรมากก็จะไม่ test เนอะเดินเข้ามาด้านในนี้ได้อะเปล่า เดินได้ ไม่รู้จะ test อะไรแล้ว เพราะว่าบ้านมัน functional ทุกจุดเลยหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี แต่ที่มั่นใจมากก็คือไม่ได้บ้านหลังเดียวกับที่เล่นในไลฟ์แน่นอนค่ะ เป็นการตกแต่งอะไรใหม่ๆ layout ยังใหม่ยังไม่เท่ากันเลยค่ะ <laughs> ขอลองเปิด ReShade หน่อยนะทุกคน ฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริง ReShade ที่หมีมีใช้เนี่ย ชื่อว่า Boho Dreams นะคะ จากของคุณนิกโซสวยมาก โซนบาร์ริมระเบียงห้องแม่ ห้องนอนก็คือสีละมุนตาไปเลย ดูห้องรับแขกแสงและเงานี่สิคะ โอ้โห พอมี ReShade ก็คือเกมสวยมาก มีใครเล่น challenge นี้อยู่บ้างไหมคะ 100 Baby ถ้าใครเล่นอยู่ พิมพ์มาบอกกันหน่อย ถึงลูกคนที่เท่าไหร่กันแล้วมีใกล้จบแล้วนะอาฮูอาฮูอาฮูจริงๆจะไม่มีหรอกไอคอนเทนต์สร้างบ้านหลังเดิมที่เล่นไปแล้วในไลฟ์แต่ตอนไลฟ์อยู่ก็คือคนถามกันถี่มาก ถามเยอะจนมีต้องมาทำให้เลยค่ะ ขอบคุณที่ชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ บ้านทุกหลังโหลดได้ในแกลเลอรี่เลยจ้า ชื่อแก้วอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปทุกคลิปเลยเด้อพี่สาว